สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ปลัดกระทรวงการคลังนายลวรณ แสงสนิทบอกว่าการเดินหน้าในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสแรกกับกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคน ประกอบด้วยผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 12.4 ล้านคน และผู้พิการ 2.1 ล้านคน โดยจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์เชื่อมกับเลขบัตรประชาชน เริ่ม 25-28 กันยายน 2567 โดยวันที่ 25 กันยายนสำหรับผู้พิการ 2.1 ล้านคน และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 26 กันยายนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 2 และ 3 27 กันยายนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 5 6 และ 7 30 กันยายน 2567 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และ 9 การจัดกลุ่มโอนเงินแต่ละวันให้กับผู้ได้รับสิทธิ์เพื่อให้ไม่กระทบกับการจ่ายเงินเดือนและอื่นๆเฉลี่ยจ่ายเงินให้ผู้รับสิทธิ์กลุ่มดังกล่าววันละ 4-5 ล้านคนปัจจุบันมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13.5 ล้านคน โดยมีผู้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสำเร็จแล้วประมาณ 11 ล้านคน ขณะที่ส่วนที่ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกว่า 2 ล้านคน ขอให้กลุ่มนี้เร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อให้ได้สามารถรับเงินตามกำหนด ทั้งนี้หากไม่ทันตามกำหนดจะต้องรอรับเงินในรอบถัดไปอย่างช้าสุดไม่เกินสิ้นปีไม่เช่นนั้นเงินจะถูกโอนกลับคืนเข้ารัฐ สำหรับช่องทางในการผูกพร้อมเพย์ผ่าน 3 ช่องทางคือติดต่อสาขาธนาคารที่มีบัญชีดำเนินการผ่านตู้ ATM ผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ส่วนการโอนเงินให้ผู้พิการกรมบัญชีกลางมีบัญชีอยู่แล้วซึ่งจะมีการโอนเข้าบัญชีตามกำหนดวันที่ 15 กันยายน 2567 นายลวรณบอกว่าการเดินหน้าโครงการในเฟส 2 ขึ้นอยู่กับการเชื่อมระบบซึ่งเมื่อเฟสแรกดำเนินการสำเร็จแล้วแรงกดดันจะลดลงและจะมีเวลาในการทำระบบให้ดีขึ้นลดข้อกังวลในการใช้งานอีกทั้งสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ส่วนคำถามจะมีงบประมาณไว้ใช้สำหรับดำเนินการเฟส 2 หรือไม่นายลวรณบอกว่ารัฐบาลได้ตั้งงบประมาณปี 2568 จำนวน 1.8 แสนล้านบาทอย่างไรก็ดีขึ้นอยู่กับการจัดสรร จำนวนผู้มาลงทะเบียนในระบบ 32 ล้านคนทั้งนี้รัฐบาลยืนยันว่าไม่ได้ล้มเลิกการจ่ายเงินให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไป